กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของสีกากอผู้ขย่มกระดอสงฆ์ให้ไม่ใช่นะผู้เขย่าวงการสงฆ์กันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอชื่อว่ากอบกันเพื่อนอายุ 34 ปี เธอเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนนมประมาณ 400 ซีซีจิ๋มเบลเลอร์ได้ขาวได้อวบกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันนามสมมติกันเพื่อนตัวของน้องน้ำนะประวัติบางๆเธอมักจะคุกคีตีโมงกับวงการพระสงฆ์กันเพื่อนโดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่โดยเฉพาะเจ้าอาวาสกันเพื่อนวัดไหนมีเงินวัดไหนรวยเธอก็จะเข้าไปตีสนิทกันเพื่อนเอาความสาวไปล่อเอาความสวยไปลวงกันเพื่อนพระองค์ไหนอดรนทนไม่ไหวตรงนี้เองก็จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอหลังจากนั้นเธอก็จะแบล็กเมย์กันเพื่อนเรียกรับเงินทีละหลายๆหมื่นเรียกรับเงินทีละหลายๆแสนองค์ไหนจ่ายก็จบเจ้าไม่เราหรือองค์ไหนไม่จ่ายก็สึกออกไปกันเพื่อนเรียกว่ารันวงการพระสงฆ์มาตั้งแต่นานแล้วกันเพื่อนเป็นสไตล์ล่าแต้มพระลักษณะเป็นแบบนั้นไปย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วตัวของน้องน้ำมาตีสนิทกับพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งกันเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดตรีทศเทพกันเพื่อนอยู่ในกรุงเทพมหานครท่านมีชื่อว่าเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนเป็นพระนักคิดนักพัฒนาเป็นพระดาวรุ่งพุ่งอปิดอปิดให้ไม่ใช่นะเป็นพระดาวรุ่งกันเพื่อนเรียนจบปริญญาตรีในทางโลกเรียนจบปริญญา7ในทางธรรมกันเพื่อนเป็นเจ้าคณะภาคอีกต่างหากกันเพื่อนตัวของน้องน้ำทำทีเป็นคนใจบุญกันเพื่อนเข้ามาทำบุญที่วัดตรีทศเทพกันเพื่อนอยากจะทำบุญอยากจะถวายเงินให้กันเพื่อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตเห็นว่าน้องน้ำเป็นคนใจบุญสุนทานอยากจะช่วยเหลือวัดก็เลยมีการแลกเบอร์แลกไลน์กันกันเพื่อนหลังจากนั้นก็คุยกันในทางลับกันเพื่อนตอนแรกมาหาที่วัดมันเป็นทางโล่งแจ้งกันเพื่อนตรงนี้มีภาพมากมายเห็นแต่ตอนหลังมาคุยกันผ่านแชทผ่านวิดีโอคอลตัวของน้องน้ำก็เลยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกันเพื่อนมีการโชว์งานแบบบางๆมีการโชว์เต้าให้เจ้าคุณอาร์ตดูกันเพื่อนบางทีวิดีโอคอลหากันเอามือไปโดนนมก็ร้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษเจ้าค่ะขอโทษเจ้าค่ะลักษณะเป็นแบบนั้นไปเจ้าคุณอาร์ตอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนบวชมา30กว่าปีตรงนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยกันเพื่อนเห็นนมขาวๆเห็นจิ๋มบางๆลักษณะแบบนี้กระเจียวแข็งปังกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีการนัดเจอกันกันเพื่อนสานสัมพันธ์ลงลึกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมีการ something jingle bell กันมีการกระดุยกันกันเพื่อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตเอาลิ้นสากๆเลียผ่าดากน้องน้ำกันเพื่อนตวัดตรงวางขาดังแผลบแผลบแผลบลักษณะเป็นแบบนั้นไปก่อนหน้านั้นเคยลิ้มลองแต่อาหารกันเพื่อนตอนหลังมาลิ้มลองกินจิ๋มตรงนี้จิ๋มไม่เคยเค็มสำหรับผมกันเพื่อนกินปลาเค็มมันช่างเย้ายวนกันเพื่อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนตัดสินใจออกกระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ที่ไม่เคยผ่านหญิงใดมาก่อนตรงนี้เองสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำกันเพื่อนเสียงดังตับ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 พระลูกอื่นพาลูกศิษย์ท่องนะโมตัสสะส่วนเจ้าคุณอาร์ตพาลูกศิษย์ท่องอิไตอิไตอีกคืออีกคือหลังจากนั้นน้องน้ำก็ร้องครวญครางเอ้ย เอ้ย อ้ายอ้ายเสียวเหลือเกินหลวงพี่จ๋าเสียวเหลือเกินหลวงพ่อจ๋าลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเปื้อนกอดรัดฟัดเบี่ยงกันบูกันอยู่พักหนึ่งกันเปื้อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์องลององลองน้ำเฉอะแฉะตรงหว่างขาน้องน้ำกันเปื้อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาเรื่อยๆกันเปื้อนตัวของน้องน้ำก็มีการไถเงินเจ้าคุณอาร์ตเป็นระยะระยะกันเปื้อนโอนให้ครั้งละหมื่นโอนให้ครั้งละหลายหลายหมื่นหนักสุดก็คือ 90,000 กันเปื้อนก้อนใหญ่ๆกันเลยทีเดียวมีแหงกันมีความสุขกันกันเปื้อนปรากฏว่าเหตุการณ์บรรลัยความชิบหายก็เกิดขึ้นกันเปื้อนย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทิดแย้มแห่งวัดไร่ขิงกันเปื้อนรันวงการผ้าอีกแล้วกันเปื้อนเสียเงินให้กับน้องเกณฑ์ประมาณ800 ล้านกันเปื้อนตรงนี้เองเป็นข่าวโด่งดังกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของเจ้าคุณอาร์ตกลัวเรื่องตัวเองจะแดงเหมือนทิดแย้มกันเปื้อนกลัวว่าจะถูกสึกเหมือนทิดแย้มกลัวว่าจะถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินก็เลยมีการตัดความสัมพันธ์กับน้องนางกันเปื้อนยกมือ bye bye บอกอีน้ำอีน้ำมึงอย่าเพิ่งมาหากูแม้ว่ากูจะอยากเลียจิ๋มมึงขนาดไหนแต่ตอนนี้ขอตัดความสัมพันธ์ไปก่อนกันเปื้อนตัวของน้องน้ำก็ไม่ว่าอะไรกันเปื้อนใจเย็นๆท่านเจ้าคุณตรงนี้มีทางเลือกกันเปื้อนตัวของน้องน้ำดันไปบอกกับท่านเจ้าคุณกันเปื้อนว่าตอนนี้เธอท้องอ่องป่องอ่องป่องขึ้นมากันเปื้อนตอนที่เจ้าคุณแตกสดแตกในตรงนี้ชักออกไม่ทันกันเปื้อนน้ำเข้าไปในช่องคลอดตรงนี้เธอก็เลยท้องขึ้นมากันเปื้อนกำลังมีลูกน้อยกับท่านเจ้าคุณกันเปื้อนขอเงินเลี้ยงดูลูกประมาณ7 ล้านกันเปื้อนเรื่องทุกอย่างจะจบลงได้โดยดีจะไม่ติดต่อกับเจ้าคุณมาอีกเลยเนื่องจากว่าเธออยากมีผัวใหม่ให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเธอก็อยากจบความสัมพันธ์กับเจ้าคุณกันเปื้อนปรากฏว่าตัวของเจ้าคุณอากันเปื้อนไม่รู้ว่าเหตุผลคนใดเขาไม่ยอมจ่ายกันเปื้อนไม่มีเงินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าไม่อยากรับผิดชอบตรงนี้ผมก็ไม่รู้กันเปื้อนก็เลยตัดความสัมพันธ์โดยไม่ยอมจ่ายเงินกันเปื้อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำกันเปื้อนไม่ยอมเสียตัวแบบฟรีๆกันเปื้อนตรงนี้เองแม้ว่าเธอจะได้เงินไปจำนวนหนึ่งแล้วแต่เธออยากได้ก้อนใหญ่ๆไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันเปื้อนก็เลยตัดสินใจส่งคลิปลับไปให้พระผู้ใหญ่กันเปื้อนตรงนี้เองพระผู้ใหญ่ก็รับรู้กันเปื้อนไอ้ชิบหายไอ้ท่านเจ้าคุณอาร์ตมาเล่นอะไรกันวะเนี่ยกันเปื้อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตไปยืนปั่นกระเจียวอยู่บริเวณในห้องกันเปื้อนมีน้องน้ำนอนไหวฟูองหลองอยู่ในห้องกันเปื้อนเป็นคลิปลับที่น้องน้ำส่งให้กับพระผู้ใหญ่กันเปื้อนหลังจากนั้นพระผู้ใหญ่กันเปื้อนอดรนทนไม่ไหวเช่นเดียวกันกันเปื้อนมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการสงฆ์ก็เลยส่งคลิปนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็คือบิ๊กเต่ากันเปื้อนบอกบิ๊กเต่าบิ๊กเต่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้เองบิ๊กเต่าก็เลยเดินทางไปที่วัดตรีทศเทพกันเพื่อนเพื่อไปหาเจ้าคุณอาร์ตปรากฏว่าเจ้าคุณอาร์ตยกมือ bye bye บอกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไม่สะดวกไปสอบปากคำกันเปื้อนหลังจากนั้นบิ๊กเต่าก็ไม่เล้าหรือกันเปื้อนตัดสินใจมาหาหลักฐานเพิ่มเติมในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของเจ้าคุณอาร์ตตัดสินใจหนีออกจากวัดเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายหลังจากนั้นก็ลาสึกขาออกจากความเป็นพระกันเปื้อนรับจบรับเจ็บกับเรื่องนี้โดยการลาสึกขาออกจากการเป็นพระใช้ชีวิตแบบคนธรรมดากันเปื้อนในทางโลกไม่มีความผิดแต่ในทางธรรมตกนรกอเวจีกันเปื้อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องน้ำกันเปื้อนสีกาผู้ลันวงการพากันเปื้อนไปกระดุยกับพาไปเอากับพาเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของน้องน้ำจะมีความผิดไหมตัวของเจ้าคุณอาร์ตจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของเจ้าคุณอาร์ตพระชั่วพระจังไรที่ได้กับสีกาจะต้องลาสึกหนีออกไปมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดตรีทศเทพกันเพื่อนตั้งอยู่ที่ริมถนนประชาธิปไตยแขวงบ้านพานถมกันเพื่อนเขตพระนครกรุงเทพมหานครมีพระรูปหนึ่งกันเพื่อนท่านเป็นเจ้าคุณกันเพื่อนเรียกว่าเจ้าคุณอาร์ตชื่อจริงๆก็คือพระเทพวชิรปาโมทกันเพื่อนอายุ54ปีบวชมาแล้ว34พรรษากันเพื่อนผมก็เรียกพระรูปนี้สั้นๆว่าท่านเจ้าคุณอาร์ตก็แล้วกันกันเพื่อนท่านเป็นพระน้ำเดินให้ไม่ใช่นะพระน้ำดีกันเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดตรีทศเทพกันเพื่อนในทางโลกเรียนจบปริญญาตรีในทางธรรมเรียนจบปริญญา7กันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นพระเก่งพระนักพัฒนากันเพื่อนเป็นพระนักเทศนักธรรมกันเพื่อนมักจะได้รับกิจนิมนต์ไปเทศต่างประเทศแถมยังเป็นเจ้าคณะภาคอีกต่างหากกันเพื่อนภาค14 15ควบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนถือว่าเป็นพระเก่งพระชั้นเทพกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนับหน้าถือตากันเพื่อนท่านเป็นพระเงียบๆคอยเก็บตัวอยู่แต่ในกุฏิกันเพื่อนเว้นแต่ได้รับกิจนิมนต์ตรงนี้ท่านถึงจะออกไปกันเพื่อนเรียกว่าเป็นพระที่ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยกันเพื่อนจนกระทั่งปี65กันเพื่อนตรงนี้เองมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาหาท่านคนคนนี้ชื่อว่ากอบกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีอายุประมาณ34ปีจิ๋มเบลเลอร์นมขาวโบกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของน้องน้ำเข้ามาหาเจ้าคุณอาร์ตในตอนแรกทำทีเป็นคนใจบุญกันเพื่อนมาถวายปัจจัยมาช่วยวัดกันเพื่อนตรงนี้เองมาทำบุญที่วัดตัวของเจ้าคุณอาร์ตท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนเมื่อมีจิตศรัทธาตรงนี้ท่านก็รับมากันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องน้ำก็เผยความจริงกันเพื่อนบอกว่าเขาเป็นคนใจบุญสุนทานกันเพื่อนอยากจะช่วยเหลือวัดแบบยาวๆก็เลยมีการ connect กับเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนมีการแลกเบอร์แลกไลน์กันพอได้เบอร์ได้ไลน์กันหลังจากนั้นมันก็เป็นการคุยกันในทางลับกันเพื่อนตอนแรกคุยกันแบบเปิดเผยคุยกันที่วัดตอนหลังมาคุยกันผ่านวิดีโอคอลกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำก็โชว์ผลงานกันเพื่อนมีการโชว์เต้าบางๆโชว์จิ๋มนิดหน่อยกันเพื่อนมีการเปิดร่องนมให้ดูมีการเปิดหัวนมให้ชมกันเพื่อนคุยไปคุยมาเอามือไปโดนนมตัวเองร้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเสียงกระเสากันเลยทีเดียวแม้ว่าเจ้าคุณอาร์ตจะบวชมา30ปีตรงนี้เองไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยแต่ตรงหน้าคือจิ๋มตรงหน้าคือนมตรงนี้ท่านก็อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนกระเจียวแข็งปังกันเลยทีเดียวแข็งโดชูชันกันเพื่อนอดรนทนไม่ไหวตะบะแตกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไอชิบหายงานหยาบซะแล้วกันเพื่อนตรงนี้เองพระเพิ่มไม่อยากบวชแล้วกันเพื่อนอยากจะไปล่อสีกาอย่างเดียวหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีการนัดเจอกันกันเพื่อนแถวอยุธยากันเพื่อนแล้วก็มีการ something jingle bell กันมีการกระดุยกันกันเพื่อนเข้าโรงแรมด้วยกันตัวของเจ้าคุณอาร์ตเอาลิ้นสากสากเลียผ่าดากน้องน้ำกันเพื่อนตวัดดังแผลบแผลบแผลบตัวของน้องน้ำเด้งรับเป็นจังหวะจังหวะกินปลาเค็มมันช่างเย้ายวนกันเพื่อนเตะจมูกพากันเลยทีเดียวตัวของเจ้าคุณอาร์ตอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเรื่องธรรมะเอาไว้ก่อนเรื่องจิ๋มเขาสู้ตายกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็เอาบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ที่ไม่เคยผ่านหญิงใดมาสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นห้องตับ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 เป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนตัวของน้องน้ำอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนถึงกับร้องในลำคอครวญครางออกมาเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวเหลือเกินผัวขาเสียวเหลือเกินผัวขาไม่ใช่ไม่ใช่เสียวเหลือเกินท่านเจ้าคุณเสียวเหลือเกินท่านเจ้าคุณเป็นลักษณะนั้นไปกันเปื้อนสองคนนี้กอดรัดกันแน่นกันเปื้อนน้ำเฉิดแชตรงหว่างขาพากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเปื้อนจังหวะนี้เองก็มีการสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆกันเปื้อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตติดอกติดใจในกลิ่นสวาทครั้งนี้กันเปื้อนติดใจในบั้นเด้าของน้องน้ำกันเปื้อนก็เลยมีการสานสัมพันธ์กันเรื่อยมากันเปื้อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตก็จะให้เงินน้องน้ำใช้อยู่เรื่อยๆครั้งละ 5,000 ครั้งละหมื่นกันเปื้อนหนักสุดก็คือ 90,000 บาทกันเปื้อนโอนให้เรื่อยๆนัดเจอกันเรื่อยๆกันเปื้อนใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆโดยไม่มีพิรุธแต่ประการใดเนื่องจากว่าเจ้าคุณอาร์ตเขาเป็นพระเก็บตัวกันเปื้อนอยู่แต่ในกุฏิไม่ค่อยออกไปไหนไม่ค่อยฉงฉางกันเปื้อนจนกระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาความชิบหายก็เกิดความบรรลัยก็มาเยือนกันเปื้อนเรื่องราวของทิดแย้มแห่งวัดไร่ขิงกลายเป็นข่าวโด่งดังตัวของเจ้าคุณอาร์ตเขาก็ได้ยินเรื่องนี้กันเปื้อนเห็นข่าวเขาก็เลยรู้สึกร้อนตัวกันเปื้อนไอ้ชิบหายมันจะเกิดกับกูไหมว่ากูบวชมาตั้ง30 ปีถ้าเกิดเรื่องแตกมากูต้องถูกจับสึกกูต้องเสียชื่อกันเพื่อนอาจจะถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินอาจจะติดคุกเอากันเพื่อนตัวของเจ้าคุณอาร์ตก็เลยตัดสินใจตัดไฟแต่ต้นลมกันเพื่อนบอกอีชิบหายน้ำมึงอย่ามาหากูอีกเดี๋ยวเรื่องแดงกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนอยากจะตัดก็ตัดไปกันเพื่อนเดี๋ยวเธอหาผัวใหม่ได้แบบสบายแต่ก่อนเธอจะจากไปขอเงินก้อนหนึ่งกันเพื่อนตัวของน้องน้ำไปกุเรื่องกันเพื่อนบอกกับเจ้าคุณอาร์ตว่าเธอท้องกับเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนตรงนี้เองมีการแตกสดแตกในกันเพื่อนแตกใส่วางขากันเลยทีเดียวตอนที่เจ้าคุณอาร์ตมีอะไรกับเธอน้ำแตกอปิดอปิดเต็มวางขาชักออกไม่ทันเธอก็เลยตั้งท้องกันเพื่อนเธอก็บอกกับเจ้าคุณอาร์ตประมาณนี้กันเพื่อนแล้วก็ให้ตัวของเจ้าคุณอาร์ตรับผิดชอบโดยการให้เงินกันเพื่อน7 ล้านบาท8 ล้านบาทตรงนี้จะจบเรื่องจบราวจบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไม่มีเงินจ่ายหรือว่าเขาคิดยังไงอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนตัดสินใจตัดความสัมพันธ์โดยไม่จ่ายเงินกันเพื่อนสร้างความโกรธความแค้นให้กับน้องน้ำกันเพื่อนจิ๋มก็เลียกระเจียวก็ดูดไม่จ่ายเงินได้ไงกันเพื่อนตัวของน้องน้ำรู้สึกชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนเธอก็เลยตัดสินใจสางแค้นกันเพื่อนจะเรียกแบบนั้นก็ได้มีการส่งคลิปลับคลิปลวงที่ตัวของน้องน้ำอยู่กับเจ้าคุณอาจภายในห้องเพียงลำพังไปให้กับพระผู้ใหญ่กันเพื่อนโดยในคลิปจะเห็นเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนยืนกระเจียวแข็งชูชันรอกระดุยน้องน้ำอยู่ในห้องกันเพื่อนส่วนน้องน้ำก็นอนหมอยฟูองลององลองอยู่ในที่นอนกันเพื่อนเป็นการแอบถ่ายเป็นการแอบบันทึกไว้กันเพื่อนคลิปนี้เองถูกส่งไปให้พระผู้ใหญ่กันเพื่อนหลังจากนั้นพระผู้ใหญ่ก็ตกใจกันเพื่อนร้องอ้าวกันเลยทีเดียวไอ้ชิบหายไอ้เจ้าคุณอาร์ตมันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกันเพื่อนตอนแรกเองพระผู้ใหญ่ก็ไม่เชื่อกันเพื่อนคิดว่าเป็นคลิป AI คิดว่าเป็นคลิปแต่งขึ้นกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนส่งเรื่องนี้ไปให้กับตำรวจสอบสวนกลางกันเพื่อนไปให้กับบิ๊กเต่าบอกบิ๊กเต่าบิ๊กเต่าตรวจสอบดูให้หน่อยเป็นการแบล็กเมย์พระเป็นการสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อให้พระเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่ากันเพื่อนตัวของบิ๊กเต่าก็เลยรับลูกกันเพื่อนไอ้ชิบหายเกิดขึ้นอีกแล้วสำหรับวงการพระไทยกันเพื่อนเอาคลิปมาตรวจสอบกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบิ๊กเต่ากันเพื่อนก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาเจ้าคุณอากันเพื่อนในวันที่ 28 มิถุนายนปีพ.ศ.
2568 กันเพื่อนตัดสินใจไปที่วัดตรีทศเทพกันเพื่อนเพื่อไปหาเจ้าคุณอาร์ตจังหวะนั้นเองเจ้าคุณอาร์ตกำลังนอนปั่นกระเจียววิดีโอคอลอยู่กับน้องน้ำเห็นไม่ใช่นะอยู่ในวัดกันเพื่อนท่านเองไม่มีกิจนิมนต์ก็อยู่ในกุฏิกันเพื่อนบิ๊กเต่าก็เลยไปเคาะประตู3ครั้งเหมือนเก่าเหมือนเดิมก๊อกก๊อกก๊อกเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหาอยากจะพาเจ้าคุณอาร์ตไปตรวจสอบอยากจะพาเจ้าคุณอาร์ตไปสอบปากคำกันเพื่อนตัวของเจ้าคุณไม่ยอมไปตัวของบิ๊กเต่าก็เลยกลับมาหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมกันเพื่อนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนค่อยไปหาใหม่กันเพื่อนในจังหวะนี้เองมีลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าคุณหลายคนกันเพื่อนส่งข่าวไปให้เจ้าคุณรู้กันเพื่อนบอกชิบหายแล้วท่านเจ้าคุณเรื่องแดงแล้วกันเพื่อนท่านไปล่อสีกาตรงนี้บิ๊กเต่ารู้แล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าคุณอาร์ตอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมหนาวพัดกระทบหน้าผาตรงนี้พาตัวของน้องน้ำหายไปไหนท่านเจ้าคุณไม่รู้แต่ตัวของเจ้าคุณอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนอยู่วัดไม่ได้แล้วท่านก็เลยตัดสินใจนั่งเครื่องตัดหญ้าให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกนั่งเครื่องบินไปลงที่หนองคายกันเพื่อนเนื่องจากว่าแถวหนองคายจะมีพระสหายของท่านเจ้าคุณอาร์ตอยู่หลายรูปกันเพื่อนเคยบวชมาด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยหนีไปปรึกษากันกันเพื่อนไปปรึกษากับเพื่อนว่าจะเอายังไงดีกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ 29 มิถุนายนปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนตัวของท่านเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนตัดสินใจลาสึกออกจากการเป็นพระกันเพื่อนให้มันจบรู้แล้วรู้รอดไปกันเพื่อนหลังจากท่านเจ้าคุณอาร์ตลาสึกออกไปกลายเป็นทิดอาร์ตตรงนี้เองก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับพุทธศาสนิกชนกันเพื่อนพระระดับท่านเจ้าคุณพระระดับชั้นเทพทำไมลาสึกออกโดยพละการกันเพื่อนจู่ๆก็หายไปจู่ๆก็ลาสึกกันเพื่อนหลังจากนั้นเรื่องราวของท่านเจ้าคุณอาร์ตก็แดงขึ้นมากันเพื่อนมีการไปทำข่าวมีการสืบการค้นสุดท้ายท้ายสุดก็เลยรู้ว่าท่านเจ้าคุณอาร์ตไปกระดุยกับน้องน้ำกันเพื่อนจนต้องลาสึกขาเนื่องจากว่าถูกน้องน้ำแบล็กเมย์กันเพื่อนความผิดในทางโลกในทางกฎหมายถ้าท่านเจ้าคุณอาร์ตเอาเงินของวัดโอนให้น้องน้ำตรงนี้เองจะมีความผิดกันเพื่อนข้อหาเป็นเจ้าพนักงานยักยอกเงินวัดกันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษ 1-10 ปีถ้าหากตรวจสอบว่าเจอจริงๆตรงนี้ท่านก็อาจจะติดคุกได้ส่วนน้องน้ำก็จะมีความผิดเช่นเดียวกันเป็นผู้สมคบคิดกันเพื่อนรับเงินจากการกระทำผิดกฎหมายตรงนี้อัตราโทษ2ใน3ของโทษที่เกิดขึ้นกันเพื่อนถ้าหากตรวจสอบว่าเจอจริงตรงนี้ติดคุกแบบแพ็คคู่โรคีแต่ถ้าเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าคุณอาร์ตก็จบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อนในทางโลกในทางกฎหมายเอาผิดไม่ได้เนื่องจากว่าใช้เงินส่วนตัวให้โดยเสน่หากันเพื่อนไม่มีผลอะไรเลยกันเพื่อนพระเอากับสีกาตรงนี้ไม่มีความผิดใดๆไม่ติดคุกแต่ประการใดกันเพื่อนจะหนักหน่อยตอนตายกันเพื่อนตรงนี้เองต้องตกนรกหมกไหมตกนรกอเวจีแบบแพ็คคู่โรคีไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำหรือว่าเจ้าคุณอาร์ตกันเพื่อนตกนรกชั่วกับชั่วกันกลายเป็นตาบาปขี้กากินหัวกลายเป็นตาบาปขี้กากินจิ๋มลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม